อ้าว
อ้าวตกแข่งกัน
มีตังตกปลากับแม่นะครับวันนี้นะครับ
เฮ้ย ปิดทำไมล่ะลูกปิดแล้วจะตกไงเล่า
มีตังตกปลากับแม่นะครับ
อ้าว เฮ้
แม่ตกได้แล้วนะครับนั่น
อ้าว
นั่น
กาดมันกาด
แม่ตกได้แล้วโอ้โหแม่ตกได้แล้ว
นี่
นี่แม่ตกปลาได้แล้วนะครับ มีตังตกปลากับแม่นะครับปลากัดนิ้วมีตังนะครับโอ้โห
มีตังค์สิใช้นี่ลูกใช้นี่ใช้นี่ใช้นี่เอออ่ะ
ช่วยกันตกแล้วช่วยกันตก ช่วยกันตกแล้ว
เฮ้ย นี่แม่ต้องได้ เว้ย นี่
อ้าวแม่ตกได้แล้วมีตัง ตกได้แล้ว มีตังพยายามหน่อยเร็ว ลูกพยายามหน่อยลูก
ขี้โกงอ่ะ
พยายามหน่อย โอ้ล็อกเลยเหรอ
มีตังขี้โกงอ่ะ
โอ้ล็อกเลยเหรอ ล็อกเลยเหรอโอ้โหล็อกเลยเหรอ
มีตังขี้โกงอ่ะ
ล็อกเลยเหรอโอ้ล็อกเลย ล็อกเลยล็อกเลย
อ้าว ขี้โกงอ่ะ
อ๋อดูการตกของมีตังนะครับ
มีตังขี้โกง
ตังอย่าโกงแม่สิลูก นี่นะครับคุณแม่กับคุณลูกตกปลาด้วยกันนะครับ